ศรีริต้า-ไฮโซกรณ์อยู่คฤหาสน์หรู ดราม่าเป็นคนติดดิน หากพูดถึงเจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากริต้า ศรีริต้า นางเอกสาวสวยที่ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเรื่องราวดราม่าจุดนี้เริ่มต้นมาจากศรีริต้าและสามีกรณ์ ณรงค์เดชได้ไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่งและได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องการเลี้ยงลูกน้องกวิน ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตนเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายลูกชายก็ติดดินเหมือนแม่ใช้ชีวิตแบบธรรมดาอยากให้ลูกสนุกมีความผจญภัยเหมือนแม่อยากให้ลูกได้เห็นโลกกว้างไม่อยากปิดกั้นอะไรเลยขณะที่สามีกรณ์ ณรงค์เดชบอกว่าของเล่นสุดโปรดของน้องกวินก็คือกระป๋องกะละมังน้องชอบอะไรแบบนี้มากเล่นทุกวันชาวเน็ตพากันโฟกัสคำว่าติดดินของศรีริต้าจึงวิจารณ์กันสนั่นถึงไลฟ์สไตล์ของเจ้าตัวที่โพสต์ลงไอจีส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้านั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวขับรถหรูไปช้อปปิ้งแต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่เห็นอีกมุมของนางเอกสาวที่นั่งรถตุ๊กๆไปตลาดและกินอาหารร้านธรรมดาข้างทางอยู่บ่อยๆขณะที่บางส่วนถึงกับแห่เข้าไปคอมเมนต์แซวดาราสาวกับคำถามที่ว่าติดดินที่ว่าหมายถึงดินเกรดไหนคะเพราะมองว่าครอบครัวของดาราดังใส่แบรนด์เนมกินอาหารสุดหรูนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าติดดินที่แปลว่าไม่ได้เดินอยู่บนอวกาศปะเนี่ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคือเห็นสัมภาษณ์แบบนี้เรามองบนเลยอะเคยมาเดินแบบติดดินจริงๆไหมคะก่อนอ้อลืมไปดินเราดินเขามันต่างกันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าติดดินแบบพรีเมียมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าติดดินแบบ luxu ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewroom.info ขอบคุณค่ะ